วันนี้ได้มีโอกาสได้มาเที่ยวชมวัดในเมืองลพบุรีอีกวัดหนึ่งที่ลึกลับไม่ค่อยมีคนรู้ว่ามีสถานที่ที่น่าชื่นชมเช่นนี้ พระอุโบสถ เป็นสิ่งก่อสร้างใหม่ในยุคเราแล้วก็มีเจดีย์ เก่าๆเป็นศิลาแลงเลยครับเป็นศิลาแลงยุคขอมลพบุรีเลย เขาเรียกว่าวัดซากครับหมู่บ้านหินสองก้อน หินสองก้อนลพบุรีมีต้นไม้อายุเป็นร้อยๆปีครับใหญ่มากใหญ่แบบอลังการพวกศาลก็เก่า ศาลเก่าอะไรโอ้โหความโบราณนี่ทำให้เราได้ ชื่นชม สิ่งที่เราไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นเราจะได้ซาบซึ้งในอารยธรรมความเป็นโบราณของเมืองไทยเราโอ้โหดูที่มอสขึ้นเขียวปึ๊ดเลย หน้าฝนนี่น่าเที่ยวจริงๆครับโอ้โหชื่นใจชื่นใจจริงๆ
ตอนนี้ข้าพเจ้าอยู่ที่เจดีย์โบราณวัดซากลพบุรี <laughs> เป็นเจดีย์ที่เก่าแก่ผมมองดูแล้วน่าจะประมาณยุคลพบุรีครับเป็นศิลาแลงเป็นศิลาแลงเลยอาจจะผสมผสานระหว่างลพบุรีกับสมัยพวกสุโขทัยลงมาหน่อยก็ได้ แต่เก่ามากๆอย่างนี้สิเป็นสถานที่ที่น่า unseen น่าท่องเที่ยวมาก ถ้าใครชอบในเชิงวัฒนธรรมความเก่าแก่แล้วที่นี่เลยครับ สุดยอดมีพระอุโบสถมีความเก่าและต้นไม้ที่ใหญ่ร่มรื่น <laughs> ต้องโปรโมทหน่อยถ้าเราเจอตรงไหนที่มันน่าสนใจเราก็ต้องโปรโมทหน่อย <laughs> น่าเที่ยวมากเลยครับ วัดซากลพบุรีหมู่บ้านหินสองก้อน เป็นศิลาแลงโบราณครับศิลาแลงโบราณนี่ต้องยุคลพบุรีแน่นอนเลยครับยุคลพบุรีก็ยุคเดียวกับ ไอ้ปางสามยอดพวกนี้แหละครับ ยุคเดียวกับปางสามยอด เป็นศิลาแลงเก่าๆเลย เก่าเก่ากึกเก่ากึก ยอดน่าจะหักนะครับยอดน่าจะหัก อย่างนี้สิน่าท่องเที่ยวมาก ผมจะพาเดินชมเรื่อยๆนะครับ เป็นสถานที่ผมยังไม่เคยมาครั้งแรกครับ มาครั้งแรกเป็นสถานที่เขาเรียกว่าอะไรโบราณสถาน โบราณสถานวัดซาก อยู่ที่หินสองก้อน เป็นเจดีย์ใหญ่เลยครับเจดีย์ใหญ่เลยแต่ว่ายอดจะด้วน <laughs> จะถ่ายให้ชมกันชัดๆชัดๆอีกสักรอบนึง เจดีย์โบราณ อย่างน้อยก็ต้องมี800ปีขึ้นไปครับ800ปีขึ้นด้านหลังนี้น่าจะเป็นเจดีย์อีกที่หนึ่งครับแต่ว่าแตกหักไปล้มลงกับ